ดูตัวเงินตัวทองจ้ะ ว่าตัวใหญ่คัก ใส่ไล่ไปทางไหนไล่ไปทางคุณแล้วทางคลองหมดตี <laughs> ทางไหน อุ้ยมันหอกมาได้ อุ้ย อ้ายมันดังเสียงมันดังมากเลยอ่ะ เอ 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 มาดูตัวเงินตัวทองยักษ์ มีใครกล้าจับไหม มีใครกล้าจับไหมตัวเงินตัวทองยักษ์ <laughs> อยู่เรื่องรถไม่กล้าลงไปถ่าย เจม เจม กล้าจับตัวเงินตัวทองเปล่า ตัวเงินตัวทองกล้าจับเปล่า ป๊อด เมืองใหญ่ซ้ำไหนพุ่นน่ะ เมืองพี่น้องท้องเมืองท้องเขา พุ่นน่ะ ซ้ำกันเลย ป๊าดบ่มันสิ30 โลอยู่บ่ โอ้ยนี่หัวอยู่นี่ว่าเขาติดมันติดหรือเปล่า
หมุนได้ทำนี่
เนี่ยมันติด หัวอยู่นี่
มันติด
มันติดมันออกมาได้
อยู่บ้านเขาแจ้งได้ไหมแจ้งให้
แจ้งได้ไล่กลุ่มไหมวะ
แจ้งให้เขามาจับให้
ป๊าดนี่มันติดนี่ทองมันติด เบิ่งหัวพี่น้องปึ้งปึ้งเลย
มาจากไหน
ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
บ้าน
เบิ่งโตมันเบิ่งเสเบิ่งไทยเบิ่งหาง
มันสิมุดของน้ำพอบ้าน
พุ่นน่ะ อุ้ยหางอยู่พี่พี่หาง พี่ได้หาง
โอ้ยมันฟังมันห่วงอยู่แย่ฟังมันห่วง
มันติด <laughs> จะแล้ว กูไพ่มาจับบอกดีกว่าเพราะว่าเขาทองเขาติดเขาทองโดยหรือเปล่าเนี่ย
มันกูไพ่ยังไงล่ะ
ในซอยเข้าไปเลยย้ายไปเลยแม่นบ่
ฮะ
ซอยนี่ย้ายไปเลยแม่นบ่
ง่ายเลย
อุ้ยพระจิกาจับมันแห้งซ้ำแขตัวหนึ่งพุ่นได้น่ะมันแห้งข้างในได้นี่
มัน หน้าประตูเฮียนมันยังเปิดออกได้อะ
ป้าดพี่หางพี่แม่
ประตูเฮียนเลย
ว่ามันสิ เกือบเมตรเกือบ
นานงัดออก
เกือบ2 เมตรมันถึงมาถึงบ่ประมาณเมตรกว่าๆเออ
กลัว
ป้าดหางซ้ำพี่ เมืองโตพี่น้อง อึงลืงเลย โอ้ยเฮ้ยกล้าหรอก ใหญ่โพดใหญ่โพ มันก็แต่ตัวน้อยๆ <laughs> มาเบิ่ง
ก็นึกว่างูตอนแรก
ถึงไหม20 โล ประมาณ15 โล20โล
เอาเชือกมัดปากมันก่อน
ไป ปากมันทำอันที่เท่าไหร่แล้วหางสำคัญมากที่สุดต้องมีคนจับหางด้วยนะหางนี่ตีหักได้เลยนะแขนน่ะ
ตีแห้ง
ไว้นี่อันตรายอาวุธเขาอยู่ที่หาง อาวุธอะเขาเหมือนจระเข้อะ อาวุธอยู่ที่หาง มันใหญ่แล้วทำไงนะมันติดตรงเนี้ยเนี่ยมันออกไม่ได้หรอกเนี่ย ไปติดในท่อ เกิดกับหันหลังมาเนี่ยเจมแลนตึ้ง
เหมือนดอกยามันแล่นไปแล้วไปตีเฮียน
เอ้ยเขานี่ก็สิ
เขาหูศีลเขาสบายเลยนะ
พี่น้อง เนี่ยค่ะเอาจะได้ดีบัดมันติดที่ซุปแล้วคิดว่ามันติดอยู่ตอนนี้มันออกไปใส่ว่าใดมันติดเนี่ย มันหมุน หน่วยกล้าเราไปแล้วหน่วยกล้า
นอนอยู่ไม่ยาก
มันติด ท้องมันติดมันดิ้นเมื่อกี้นี่แหละ ระวังหางมันตีนะเจมจับหางไว้ดีๆนะ ดึงออกได้ไหมล่ะ มันแน่นแห้งหน่อย เนอะมันติด ตอนใหม่ตัวมันหันนั่นแหละ ตอนใหม่มันดิ้นมันหันนั่นแหละ มันแน่นนะเจม ไปถามในบ้านนี่ มันแน่นมันแน่นเออมันติดท้องมันติดอย่าตึงเผื่อมันไม่ท้อง เผื่อมันท้องเผื่อมันท้อง มันแน่นมันแน่นเกิน เหนื่อยมาก ดิ้นไม่ไหวแล้ว ติด บอกแล้วอย่าเกิดมาอ้วน <laughs> อ้วนแล้วติดเลย ยิ่งดิ้นยิ่งติดหมดแรงแล้วสิตอนเนี้ย หมดแรงแล้ว ไม่มีแรงแล้ว ดูปากไปเลย เจอกันใหม่ EP 2รอมูลนิธิจ่าจ้า